สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดป่าพุทธญาณนะครับ จังหวัดสระบุรี วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปไหว้ราหูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปไหว้ราหูเนี่ย ผมอยากจะพาทุกคนนะครับ ชมนะครับ วัดป่านะครับ รอบๆ ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง แต่ว่าเป็นวัดป่าที่เป็นวัดป่าจริงๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าผมจะหลงเข้ามาข้างในนะครับ อยู่ลึกมาก อยู่ลึกจริงๆ แต่ตอนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า วัดนี้สวยมากนะ <sighs> เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับ ไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของวัดหลายๆจุดนะครับ จุดแรกนะครับ จะเป็นพระแม่ธรณีนะครับ เดี๋ยวเรามาสวดคาถาบูชาพระแม่ธรณีกันนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ว่าตามผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัตวีคงคา พระภูมิเทวา นะมามิหัง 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 และถัดมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของพญาสุวรรณนาคราชนะครับ จะเป็นซุ้มประตูนะครับ ก่อนเข้าที่ศาลานะครับ ก่อนเข้าศาลาเราก็มาสวดบูชาพญาสุวรรณนาคราชนะครับ เดี๋ยวทุกคนนะครับ ว่าตามผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ศรีศรีสุวรรณนาคราช วิสุทธิเทวา มหานาโค ปสิทธิเม ทุติยัมปิ ศรีศรีสุวรรณนาคราช วิสุทธิเทวา มหานาโค ปสิทธิเม ตติยัมปิ ศรีศรีสุวรรณนาคราช วิสุทธิเทวา มหานาโค ปสิทธิเม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยัง ตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจัง นิจันตลัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ด้านในนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับปางต่างๆนะครับ นี่จะเป็นหลวงพ่อรวยทันใจนะครับ เดี๋ยวเรามาสวดพระคาถานะครับ บูชาหลวงพ่อกัน ว่าตามผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขออาราธนา หลวงพ่อรวยทันใจ โปรดเสด็จลงมาอยู่เหนือเกศาของข้าพเจ้า ระบุชื่อนามสกุลของท่าน แล้วตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้มีโชคลาภ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีถาวร อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ หลังจากนะครับที่เราสวดบูชาหลวงพ่อรวยทันใจกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านนอกนะ ด้านนอกนะครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็น ศาลาของท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเรามาสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณกันดีกว่านะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ให้ว่าตามผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ด้านข้างนะครับ ใกล้ๆกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะเป็นพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ กับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเรานะครับจะไปกันต่อนะครับ ที่ด้านข้างของพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ กับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ พระราหูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อดีกว่านะครับ และนี่คือไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับพระราหูนะครับ แต่ที่แปลกเลยก็คือผมไม่เคยเห็นพระราหูที่มี พระนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นพระราหูนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ ก็ที่นี่จะมีคาถาบูชาโดยเฉพาะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มสวดกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวทุกท่านนะครับ ตั้งสมาธินะครับ แล้วว่าตามผมนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาคโย มาวโย ไมหัง มาจะโกจิ อุปัฏฐโว ธัญญะ ทารานิ ปวัสสันตุ ทะนัญชัย ยัสสะ ยะถาคะเล สุวรรณานิ หิรัญญา จะสัพพโภคา จรัตนา ปวัสสันตุเม เอวังคะเล สุมนะ ชะติสัสสะ จะอนาถบิณฑิกะ เมทะกัสสะ โชติกะ สุมังคัสสะ จะมันทาตุ เวสสันตลัสสะ ปวัสสันติ ยะถาคะเล เอเตนะ สัจฉเวเชนะ สัพพสิทธิ ภวันตุเม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขอบูชา พระราหูเทวา ท่านมีฤทธา อยู่สิบสองฤทธี บันดาลสิ่งร้าย ให้กลายเป็นดี ร่ำรวยเศรษฐี ความยากจนเข็ญใจอย่าได้มี สุขีอัตตานัง ลาภะลาโภ นิรันตลัง สุขังเสนติ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขอบูชา พระราหูเทวา ท่านมีฤทธา อยู่สิบสองฤทธี บันดาลสิ่งร้าย ให้กลายเป็นดี ร่ำรวยเศรษฐี ความยากจนเข็ญใจอย่าได้มี สุขีอัตตานัง ลาภะลาโภ นิรันตลัง สุขังเสนติ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขอบูชา พระราหูเทวา ท่านมีฤทธา อยู่สิบสองฤทธี บันดาลสิ่งร้าย ให้กลายเป็นดี ร่ำรวยเศรษฐี ความยากจนเข็ญใจอย่าได้มี สุขีอัตตานัง ลาภะลาโภ นิรันตลัง สุขังเสนติ หลังจากที่เรานะครับ เดินลอดใต้พระราหูมาแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเศรษฐีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปหาหลวงพ่อเศรษฐีนั้น เราจะแวะกันมาที่วิหารนะครับ ของเหล่าเทพนะครับ ก็เป็นวิหารเทพนะครับ จะมีพระพรหมนะครับ พระอิศวรนะครับ หรือพระศิวะนั่นเอง เจ้าแม่อุมาเทวี แล้วก็พระพิฆเนศนะครับ ภายในวิหารนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะออกจากวิหารนะครับ แล้วก็จะไปจุดธูปไหว้หลวงพ่อเศรษฐีกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดของด้านหน้าโบสถ์นะครับ เป็นหลวงพ่อองค์จำลองนะครับ เขาจะให้จุดธูปนะครับ ไหว้กันตรงนี้นะ ผมก็จะให้พ่อผมเนี่ยจุดธูปไหว้ไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวทุกผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับ เดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับ พร้อมกับสวดคาถานะครับ บูชาหลวงพ่อเศรษฐีกันและนี่นะครับก็จะเป็นด้านในโบสถ์นะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ให้ว่าตามผมนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุอาอานะเมตตาสังฆัง เมื่อทุกท่านสวดจบแล้วนะครับ ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรไปหนึ่งอย่าง และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือวัดป่าพุทธญาณนะครับ จังหวัดสระบุรี ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมลาไปก่อน สาธุ